ก็ตอนนี้กำลังจะใช้วิธีการขุดเป็นร่อง ขุดเป็นร่องเพื่อที่จะให้น้ำช็อกโกแลตเนี่ยมันลงมาที่ร่อง แล้วก็มันจะซับได้ง่ายกว่า แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นการกันไม่ให้มันขึ้นมาข้างบนด้วย
ที่มันเป็นน้ำช็อกโกแลตอย่างนี้ก็คือว่าโดนสารเคมีหรือยังรู้ว่า
อ่าผสมกันฮะผสมกันฮะ
ผสมกันใช่ไหม
ผสมกัน ก็มีมีมีทั้งส่วนที่ที่ติดสาร depressant แล้ว แล้วก็มีบางส่วนที่ยังไม่โดนสาร depressant แต่ส่วนใหญ่จะโดนสาร depressant
แล้วจากการคาดการณ์คาดว่าจะมีเข้ามากกว่านี้มากกว่านี้อีกไหมฮะ
ตอนนี้มวลก้อนใหญ่ที่ห่างจากณจุดนี้อยู่ที่สามกิโลเมตร
สามกิโลเมตร ถ้าจะเข้ามาต้องใช้เวลานานไหมฮะ
จากฝั่ง แต่วันนี้ลมค่อนข้างแรงกว่ากว่าปกติก็ก็
อาจ อาจจะภายในวันนี้นะฮะ
ก็อาจจะช่วงเย็นดูอีกที
ครับครับ
แล้วก็ทางนี้ทางด้านนี้ก็ห่างขอบของเจ้าช็อกโกแลตนี่ห่างจากเขาแหลมหญ้าสามกิโลเมตร
ตอนนี้ที่ดำเนินการไปแล้วก็คือมีมีการดูด
ท่านครับมัน
ดูดน้ำออกไปด้วยหนึ่งอย่างใช่ไหมแล้วก็ซับ
ด้วยครับด้วยก็เนี่ยฮะนี่ก็คือมีจะมีทั้งดูดทั้งซับ
ท่านครับ ตอนนี้มันเข้ากี่จุดแล้วหลักๆครับ
ก็ก็ตามชายหาดแม่ลำพึงฮะ ก็กระจาย
ที่เดียวนะฮะตอนนี้
ฮะบางส่วนก็สามร้อยเมตร บางส่วนก็ห้าร้อยเมตรนะครับ ก็กระจาย
ตรงหาดอื่นยังไม่พบนะฮะ
ยังไม่พบว่ายังไม่พบ